สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง bulldog tv นะครับนะเช่นเดิมครับเราจะอยู่กับโลกอันสมบูรณ์มาจัดกันเลยดีกว่า การเคลื่อนไหวของชายหนุ่มในชุดสีเงินเหมือนกับรวดเร็วเกินกว่าที่จินซานจะสามารถหลบพ้นในระหว่างนี้เขาถูกโจมตีอย่างรุนแรงมากกว่าสิบครั้งเข้าไปแล้ว จินซานถูกทำร้ายจนเซไปข้างหลังอย่างต่อเนื่องและได้รับบาดเจ็บสาหัสสิ่งที่น่ากลัวสุดคือในท้ายที่สุดชายหนุ่มชุดสีเงินบินขึ้นไปบนท้องฟ้าก่อนจะใช้เท้าเหยียบลงบนหน้าอกจินซานทำให้กระดูกทั้งหมดในร่างกายเขาป่นปี้ไปหมดแทบจะเสียชีวิตลงในการโจมตีครั้งนี้ เท้าของเขาเหยียบย่ำจินซานลงไปบนพื้นก่อนจะมองอย่างเหยียดหยามพร้อมกล่าวว่าความสามารถเด็กรุ่นใหม่ในเมืองจักรพรรดินั้นอ่อนแอจริงๆไม่มีอะไรมากไปกว่าสุนัขและไก่ เขา บดเท้าอย่างรุนแรงหน้าอกจินซานยุบลงจนโลหิตสาดกระจายออกมา ด้านหลังคนกลุ่มหนึ่งตะโกนออกมาอย่างโกรธเคืองพวกเขาเป็นคนตระกูลจีนที่ไม่สามารถยอมรับได้ว่าจินซานกำลังจะตายที่นี่ คนของตระกูลหวังก็เห็นฉากนี้ด้วยเช่นกันพวกเขาทำได้เพียงถอนหายใจเบาๆจินซานผู้รุ่งโรจน์ร่างที่แปรปรวนสวรรค์นั้น พ่ายแพ้อย่างง่ายดายเมื่อเปรียบเทียบกับข่วงทำไมถึงมีความแตกต่างกันมากขนาดนี้ชื่อเสียงของข่วงทำให้อีกฝ่ายสั่นคลอนเขาสังหารผู้คน มากมายแม้แต่ตระกูลจักรพรรดิยังหวาดกลัวสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในตอนที่เขาเป็นเชลยอีกด้วย หลายคนเคยได้ยินว่าข่วงแทบจะสังหารทายาทของจักรพรรดิแดงซึ่งเป็นสัตว์ร้ายแห่งกาลเวลาหนึ่งในอสูรโบราณที่แข็งแกร่งมากที่สุด ทองคำแท้ต้องผ่านการกลั่นด้วยเปลวไฟเห็นได้ชัดว่าจินซานไม่ใช่ทองแท้อย่างที่พวกเขาคิดตอนนี้เขากำลังจะตายด้วยความอัปยศอดสู ในโลกอันยิ่งใหญ่ที่โหดร้ายนี้เขาพิสูจน์ตัวเองไม่ได้กลายเป็นคนผู้หนึ่งที่ถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลาจินซานแพ้อย่างง่ายดายโดยที่ไม่สามารถสร้างภัยคุกคามให้กับฝ่ายตรงข้ามได้แม้แต่น้อย อ่อนแอเกินไปแม้แต่คนอย่างเจ้า ยังกล้าท้าทายข้าไม่น่าแปลกใจที่ก้าวสวนสิบพิภพถูกกวาดล้างครั้งแล้วครั้งเล่าการฆ่าสิ่งมีชีวิตอย่างเจ้าไม่ใช่เรื่องท้าทายเลย ชายในชุดคลุมสีเงินหัวเราะเยาะขณะก้าวไปหาจินซานพลางก้มศีรษะลงมองเขาด้วยสายตาเหยียดหยาม เขายิงพยองและสร้างความอับอายให้กับผู้ฝึกฝนทุกคนในเมืองจักรพรรดิอย่างต่อเนื่อง ด้านหลังใบหน้าจินไถจุนเขียวค้ำบิดเบี้ยวอย่างรุนแรงตอนนี้สถานะของนางตกต่ำมากพอแล้วบัดนี้อัจฉริยะที่เลิศล้ำที่สุดของตระกูลยังมาพ่ายแพ้อย่างหมดท่าสร้างความอับอายให้แก่ทุกคน ใบหน้านางไม่รู้จะมุดไปอยู่ที่ไหนดีการแสดงออกของหวังซีก็ซับซ้อนนางอ้าปากมองไปที่จินไทจุนด้วยความปรารถนาจะให้นางช่วยเหลือเขา จินซานที่เป็นที่รู้จักในฐานะร่างที่แปรปรวนของสวรรค์ ของคนรุ่นหนึ่งซึ่งในบรรดาคนรุ่นหลังด้วยกันแทบจะไม่มีผู้ใดสามารถต้านทานได้ แต่เขากลับประสบความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ต่อหน้าทุกคน ทั้งยังถูกเหยียบย่ำอยู่ใต้เท้าศัตรูนี่เป็นความอัปยศอดสูอย่างยิ่ง แม้ว่าพวกเขาจะเกลียดชังอีกฝ่ายแต่ยังต้องยอมรับว่าพวกเขามีพลังมากจริงๆปล่อยเขาไปจินไทจุนกล่าวฮ่าฮ่าผู้สูงสุดคนหนึ่งหัวเราะพร้อมกับขวางเส้นทางของนางไว้สิ่งนี้ทำให้ซือหาวตกใจเขาสงสัยมาตลอดว่าตระกูลจินกำลังจะสมรู้ร่วมคิดกับอีกฝ่ายตอนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นเช่นนั้น เจ้าคิดว่าข้าจะปล่อยเขาไปเพียงเพราะคำพูดของเจ้า เศษสวะอย่างนี้จะเก็บไว้ทำไม ชายหนุ่มชุดสีเงินเงยหน้าขึ้นโดยไม่แยแสแม้จะเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตระดับผู้สูงสุดเขากระแทกหมัดเข้าหาจินซานอีกครั้ง เป็นเพราะเขารู้ว่าผู้สูงสุดฝั่งเขาสามารถปกป้องเขาได้ เขาจะไม่ได้รับอันตรายใดๆแม้ว่าจะลงมือหนักหน่วงกว่านี้ เขาดึงใบมีดกระดูกออกมาก่อนจะชี้ไปที่ช่องว่างระหว่างคิ้วของจินซาน หยุดหวังซีตะโกนท้ายสุดพวกเขาก็มั่นกันแล้วตอนนี้เมื่อนางเห็นจินซานอับอายนางจึงไม่สามารถ อดกั้นตัวเองได้อีกต่อไป มันยากที่จินตนาการจะได้ว่าจินซานที่ทรงพลังนั้นจะพ่ายแพ้อย่างง่ายดาย แม่นางน้อยถ้าเจ้าต้องการช่วยเขาก็ยอมติดตามข้ากลับไปซะดีๆการอยู่กับคนแบบนี้มีเพียงทำให้เจ้าตกต่ำลงเท่านั้น บุคคลผู้นี้อ่อนแอเกินไปไม่ใช่คนที่เหมาะสมกับหญิงงามเช่นเจ้า ชายหนุ่มชุดสีเงินคำรามพร้อมกับเสียงหัวเราะด้วยความหยิ่งผยอง ในฝั่งของเมืองจักรพรรดิการแสดงออกของทุกคนเปลี่ยนไป บุคคลผู้นี้รังแกผู้อื่นมากเกินไปแล้วเขากล้าจะล้อเลียนเทพธิดาตระกูลหวังต่อหน้าทุกคน นี่ไม่ใช่แค่ความอัปยศอดสูที่เกิดขึ้นเฉพาะตระกูลจีนและตระกูลหวังเท่านั้นแต่นี่คือความอัปยศอดสูของผู้คนจากเก้าสวรรค์อย่างแท้จริง เจ้าหญิงยโสเกินไป คนเราฆ่าได้หยามไม่ได้เจ้ารู้สึกว่าตัวเองแข็งแกร่งอย่างนั้นหรือ ซือหาวกล่าวแม้ว่าเขาจะยืนอยู่ระยะไกลแต่เสียงของเขานั้น ก็บาดหูทุกคนที่ได้ยินจนเกิดอาการหนาวสั่น แม้ว่าชายหนุ่มที่สวมชุดสีเงินจะยิงพยองเราไม่เห็นผู้ฝึกฝนของเมืองจักรพรรดิอยู่ในสายตาอย่างไรก็ตามเมื่อซือหาวกล่าวขึ้น ใบหน้าเขาก็เปลี่ยนไปอย่างรุนแรงเขาสามารถดูถูกจินซานเขาสามารถล้อเลียนหวังซีได้แต่เขาไม่กล้าแสดงความดูถูกต่อหน้าข่วงอย่างแน่นอน เป็นเพราะสหายผู้นี้มีความแข็งแกร่งท้าทายสวรรค์อย่างแท้จริง เขาเคยได้ยินว่า ซือหาวเอาชนะชีเหมิงหงทายาทคนสำคัญของจักรพรรดิแดง มีหนำซ้ำยังทำลายกฎแห่งกาลเวลาซึ่งเป็นยานวิเศษประจำตัวของเขา สิ่งที่น่ากลัวสุดคือข่วงถึงกับตัดขาข้างหนึ่งของชีเมืองหงออกมาย่างแล้วรับประทานต่อหน้าทุกคนโดยไม่มีความเกรงกลัวต่อตระกูลจักรพรรดิแม้แต่น้อย สำหรับคนที่โหดเหี้ยมอย่างข่วง มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นที่จะไปท้าทายเขา ใบหน้าของหวังซีเต็มด้วยความซับซ้อน นางไม่เคยคิดเลยว่าในช่วงเวลาสำคัญที่สุด คนที่ลงมือช่วยเหลือคู่หมั้นของนางกลับเป็นชายหนุ่มคู่นี้ ห่วงอย่าสำคัญตัวผิดไปนี่คือการต่อสู้ข้าไม่มีทางให้เจ้าสอดมือเข้ามายุ่ง แม้ว่าชายหนุ่มในชุดสีเงินจะรู้สึกหวาดกลัวแต่ในใจเขายังไม่ยอมแพ้ ยิ่งไปกว่านั้นดวงตาเขาเผยเห็นความดุร้ายใบมีดกระดูก ในมือแทงเข้าใส่หน้าผากจินซานทันที จินซานหายไปจากตำแหน่งเดิมเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสโลหิต ที่กระจายออกจากหน้าผาก แต่เมื่อความตายใกล้เข้ามายันศักดิ์สิทธิ์ที่ทำหน้าที่ปกป้องชีวิตเขาได้เคลื่อนย้ายร่างกายเขาหลบหนีออกจากรัศมีสังหารได้ทัน นี่เป็นสมบัติล้ำค่าตระกูลจิน ที่มอบให้เขาเพื่อปกป้องชีวิตซือหาวเดินไปข้างหน้าช้าๆ โดยต้องการที่จะสังหารชายหนุ่มชุดสีเงินคนนั้น อย่าสอดมือเข้ามาเจ้านี่เป็นของข้า ราชันสิบสมัยกระโดดออกมาขวางเขาหมายตาจะสังหารบุคคลผู้นี้มานานแล้ว ไม่ได้เจ้านี่เป็นของข้าซือหาวกล่าว ราชันสิบสมัยและคู่อมตะที่ถูกเนรเทศเดิมที ทั้งคู่ต้องการจะลงมือตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพียงแต่ถูกจินซานตัดหน้าไปก่อนเท่านั้นตอนนี้ไม่ว่าอย่างไรพวกเขาจะแย่งชิงโอกาสให้ได้ ห่วงคนที่ฆ่าเจ้าคือข้า เจ้ากล้าต่อสู้หรือไม่ในอีกด้านหนึ่งชายที่ถือหอกสวรรค์ในมือกาวยังเย็นชา ถ้าเจ้าอยากตายนักข้าจะสนองให้แต่ก่อนอื่นเจ้าหนูนั่นต้องตายก่อน ซือหาวชี้ไปที่ชายชุด สวมชุดสีเงินเจ้าเจ้าคิดว่าข้ากลัวเจ้าจริงๆหรือ ชายชุดสีเงินใบหน้าซีดขาวตะโกนออกมาอย่างสุดเสียง ข้าจะยืนอยู่ตรงนี้หากเจ้าสามารถทำให้ข้าถอยหลังได้แม้แต่ก้าวเดียว จะยอมรับความพ่ายแพ้และยื่นคอให้เจ้าสังหารโดยไม่บิดผิว คำพูดของซือหาวสงบมากแต่มันเต็มไปด้วยความมั่นใจ นี่เป็นการตอบโต้อย่างเท่าเทียมอีกฝ่ายดูถูกคนเมืองจ่าพัด มากเกินไปซือหาวแสดงความเหยียดหยามพวกเขาเช่นเดียวกัน เจ้ารังแกคนอื่นมากเกินไปชายหนุ่มชุดสีเงินตะโกนแม้ว่าเขาจะมีความกลัวอยู่บ้างแต่มันไม่เพียงพอจะทำให้เขาละทิ้งศักดิ์ศรีตนเอง แล้วถ้าเรากลั่นแกล้งเจ้าล่ะ ราชันสิบสมัยเดินไปข้างหน้าดูเหมือนว่าเขาต้องการลงมือให้ได้เจ้า ชายหนุ่มชุดสีเงินเริ่มร้อนหล่นในขณะเดียวกันก็รู้สึกอับอายขายหน้า แค่ควงคนเดียวต้องการสังหารเขาก็มากพอแล้ว แต่ตอนนี้ทุกคนแย่งชิงจะลงมือคล้ายกับเห็นเขาเป็นเพียงเหยื่อเท่านั้น เจ้าว่าไงล่ะความสามารถเจ้าก็ไม่เห็นจะเท่าไหร่แต่เจ้ายังกล้าดูถูกผู้ฝึกตนของเมืองจักรพรรดิอย่างอวดดีไร้ยางอายไม่ว่าอย่างไรข้าก็ต้องสังหารเจ้าอย่างแน่นอน ผู้อมตะที่ถูกเนรเทศกล่าวแม้ว่าลักษณะภายนอกเขาจะดูสูงส่งคล้ายกับผู้อมตะแท้จริงอย่างไรก็ตามคำพูดเขากล่าวออกมากับเป็นเหมือนอันธพาลล้านถิ่น คนหนึ่งฮ่าฮ่าชายหนุ่มชุดสีเงินหัวเราะเสียงดังตอนนี้เขาโกรธอย่างมาก การเผชิญหน้ากับพวกเป็นเรื่องหนึ่งแต่ตอนนี้มีคนอื่นกล้าดูถูกเขาอย่างต่อเนื่อง มาดูกันเถอะว่าใครกันแน่จะได้ขัวคนสุดท้าย เจ้าได้แสดงฝีมือมานานมากแล้วครั้งนี้ปล่อยให้ข้าเถิดไม่ได้เป็นของข้าราชันสิบสมัยขั้วมาตาถูกเนรเทศและสื่อหาวต่างต้องการจะฆ่าเขาทั้งสามก้าวไปข้างหน้าพร้อมกัน สิ่งนี้ทำให้ผู้เชี่ยวชาญรุ่นเยาว์ของอีกฝั่งรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเกิดอะไรขึ้นเหตุใดผู้ฝึกตนเมืองจักรพรรดิถึงได้มั่นใจขนาดนี้ ในสุดคนที่ได้รับโอกาสให้ต่อสู้ก็คือซือหาว ในเวลาเดียวกันราชันสิบสมัยและผู้อมตะที่ถูกเนรเทศก็ทำได้เพียงชี้ไปข้างหน้าด้วยความโกรธแค้น สิ่งนี้ก่อให้เกิดความโกลาหล ใครผู้บ่มเพาะรุ่นหลังต่างมิติล้วนแสดงความไม่พอใจออกมา ยิ่งพยองเกินไปแล้วแม้แต่คนอย่างพวกเจ้า ก็กล้าดูถูกเราข้าสองสามคำคำรามออกมา เจ้ากลัวหรือถ้าอย่างนั้นข้าจะใช้ เพียงแขนซ้ายข้างเดียว ในการต่อสู้กับเจ้าซือหาวยิ้ม นี่เป็นการยั่วยุอีกฝ่ายโดยตั้งใจทำให้ใบหน้าของชายหนุ่ม ชุดสีเงินนั้นเปลี่ยนเป็นเขียวคล้ำ ในทันทีเดิมทีเขาต้องการถอยกลับหลังแต่ตอนนี้ด้วยสถานการณ์คับขัน ทำให้มันเป็นไปไม่ได้แล้ว เขาจึงวางแผนจะออกไปต่อสู้ไม่กี่กระบวนท่าก่อนจะถอนตัวกลับมา ให้สายเลือดตระกูลจักรพรรดิที่แท้จริงต่อสู้กับเขาแทนในตอนท้าย พวกคนอื่นกลัวเจ้าแต่ข้าไม่กลัวนักโทษอย่างเจ้าต้องตายในตอนนี้ชายหนุ่มชุดเงินไม่สามารถอดกลั้นได้อีกต่อไปข้าในระยะไกลราชันสิบสมัยและผู้อมตะที่ถูกเนรเทศก็ได้เริ่มการต่อสู้พวกเขาแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นมหาโสดาวีโตราชันสวรรค์น้อยนักพจน์ชีกู้และคนอื่นเคลื่อนไหวเช่นกันพวกเขาจับคู่ผู้เชี่ยวชาญหนุ่ม ของตระกูลราชาก่อนจะเปิดฉากต่อสู้อย่างรุนแรง ยิ่งไปกว่านั้นซือกี้ก็อยู่ในกลุ่มพวกเขาด้วยในเวลานี้รัศมีโลหิตฉีดกระจายอยู่ในสนามรบ มังกรผู้ยิ่งใหญ่พุ่งผ่านท้องฟ้าราวกับว่าราชามาตาปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งนี่คือราชันสิบสมัยทุกการเคลื่อนไหวของเขาทรงพลังอย่างน่าเหลือเชื่อเขาต่อสู้กับศัตรูโดยใช้ยานวิเศษมังกรอันล้ำค่าสังหารศัตรูในกระบวนท่าเดียวเท่านั้น ในเวลาเดียวกันความกระจ่างใสของเลือดก็สาดกระจายในอีกครั้งหนึ่งผู้อมตะที่ถูกเนรเทศใช้ปีกศักดิ์สิทธิ์ห้าสีของเขาในการตัดศีรษะคู่ต่อสู้ เพียงกระบวนท่าเดียวเช่นกัน นั่นคือปีกของหงเพิงนอกเหนือจากความสามารถระดับเทพมากมายที่อยู่ในตัวเขาแล้วเขายังสืบทอดวิชาลับของหงเพิงที่แท้จริงอีกด้วย ในช่วงเวลานั้นผู้เชี่ยวชาญตระกูลราชาสองคนถูกสังหารภายใต้เงื่อนไขที่ยุติธรรมสิ่งนี้ทำให้สิ่งมีชีวิตต่างมิติตกใจพวกเขาใช้สายตาของคนที่เหนือกว่าในการมองสิ่งมีชีวิต จากเมืองจักรพรรดิแต่ในตอนนี้ แม้ว่าควงจะไม่ใช่คนลงมือแต่กลับมีคนอื่นสามารถสังหารพวกเขาได้เช่นกัน ผู้คนมากมายบนกำแพงเมืองต่างกรีดร้องออกมาด้วยความตื่นเต้น ซื้อหาพูดไม่ออกสองคนนี้ค่อนข้างบ้าดีเดือดไม่น้อย มาเถิดมาเถิดมาให้ข้าฆ่าซะดีๆ ข้าคนนี้ไม่เคยร้าหลังคนอื่น ซื้อหาวกล่าวอย่างเฉยชา คำพูดเขาทำให้ชายหนุ่มชุดสีเงินบ้าคลั่งขึ้นมาทันที เจ้าตายชายหนุ่มชุดสีเงินปลดปล่อยเสียงคำรามออกมาอย่างหนักหน่วงพร้อมกับ ปาดฝ่ามือไปข้างหน้า เท้าของซือหาว ยืนอยู่กับที่ไม่ขยับไปไหนเมื่อเขาเห็นยานวิเศษบรรพบุรุษของอีกฝ่ายมาถึง เขาปลดปล่อยเสียงคำรามแขนที่ ยื่นออกมามีขนาดใหญ่มากจนกลายเป็นกรงเล็บขุนเฟิงฉีกทุกอย่างออกจากกัน ชายหนุ่มชุดสีเงินต้องการจะวิ่งหนีแต่ฝ่ามือข้างนั้น น่ากลัวเกินไปมันไล่ตามเขาเหมือนกับเงาจนทำให้เขา รู้สึกสิ้นหวัง มันมีลักษณะคล้ายกับกรงเล็บของขุนเฟิง แต่สอดแทรกไปด้วยพลังของสายเลือดพุทธโบราณ ทุกนิ้วเปลี่ยนเป็นสีทองด้วยพลังแห่งความโกลาหล ชายหนุ่มชุดสีเงินใบหน้าบิดผิว อย่างรุนแรงในตอนแรกเขาตั้งใจจะต่อสู้เพียงกระบวนท่าเดียวและจะหลบหนีออกไปแต่ท้ายสุดความหวังเขาก็สูญสลายไปข้า ในเมื่อไม่มีทางหลีกเลี่ยงเขาจึงใช้ออกในยานวิเศษของบรรพบุรุษเพื่อต่อต้านสุดกำลัง ในพริบตาเขาปลดปล่อยความสามารถระดับเทพมากมายกว่าสิบประเภทแต่ไม่มีสิ่งใดหยุดยั้งมือที่ใหญ่ ยักษ์นั้นได้ เมื่อมือข้างนั้นหยุดลงชายหนุ่มชุดเงินก็ถูกปิดผนึกในทันที ร่างกายเขาชักกระตุกเกิดเสียงดังมาจากกระดูกแตกและเนื้อหนังถูกฉีกออกจากกันเขากรีดร้องอย่างน่าสังเวชโลหิตสาดกระจายออกมาสู่ด้านนอก เจ้าอ่อนแอเกินไป ซื่อหาว ยังคงมีท่าทีสบายสบาย ในความเป็นจริงบุคคลคู่นี้ ไม่ได้อ่อนแอแม้แต่น้อยแต่หาก เทียบกับซื่อหาวและความแข็งแกร่งของเขานั้นไม่มีอะไรเลย ภายในมือของเขาร่างของชายหนุ่มชุดสีเงินถูกบดขยี้กลายเป็นก้อนเนื้อแหลกเหลวดับสลายทั้งกายและจิต ด้วยเสียง ปึ้งเขาถูกโยนลงมาบนผืนจากนั้นซือหาวใช้เท้าขยี้ลง ไปจนเนื้อก้อนนั้นกลายเป็นละอองโลหิตพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าฉากนี้ทำให้หลายคนตกใจผู้เชี่ยวชาญสายเลือดสาขาตระกูลจักรพรรดิถูกบดขยี้จนตาย ห่วงยังแข็งแกร่งมากกว่าที่เขาคิดไว้อีก ดวงตาของหวังซีมีอารมณ์ซับซ้อนชายหนุ่มชุดสีเงินนั้นแข็งแกร่งมากเกินไปจินซานไม่สามารถเทียบฝ่ายตรงข้ามได้แม้แต่น้อยแต่ถึงกระนั้นเขาก็ถูกข่วงบทขยี้อย่างง่ายดาย เฮ้อเฮ้ออีกด้านหนึ่งมีคนหัวเราะเสียงดังขึ้นมันมาจากคนที่ถือหอกสวรรค์ ห่วงโชคดีจริงๆที่เจ้ายังมีชีวิตอยู่การได้พบเจ้าอีกครั้งนี้มันวิเศษจริงๆ ในเวลาเดียวกันมีเสียงดังมาจากข้างหลังที่เต็มไปด้วยความแค้น เสียงนี้มาจากชีเหมิงหงทายาทของจักรพรรดิแดงตอนนี้เขาปรากฏตัวในสนามรบเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีทายาทรุ่นหลังตระกูลจักรพรรดิอีกหลายคนที่มาพร้อมกับเขาสายตาทุกคนจ้องมองไปที่ซือหาวราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ ทำไมพวกเจ้าถึงเพิ่มมา ทำไมพวกเจ้าถึงพึ่งมาแต่เอาเถิดพวกเจ้าจะเข้ามาตายพร้อมกันหรือเข้ามาตายทีละคนเลือกเอา ซือหาวกล่าวด้วยความโอหังโดยไม่เห็นทายาทตระกูลจักรพรรดิเหล่านั้นอยู่ในสายตาเลย เฮ้เฮ้อีกด้านหนึ่งเสียงหัวเราะดังขึ้น ดังพอจะแยกปฐพีออกเป็นสองส่วนแม้แต่กระดูกผู้คนมากมายก็แทบจะแหลกสลายจากเสียงหัวเราะพวกเขา โชคดีที่ทุกคนที่แข็งแกร่งถ้าเป็นผู้ฝึกฝนคนอื่นพวกเขาคงร่างแหลกสลายโดยที่ไม่มีโอกาสที่เห็นเจ้าของเสียงด้วยซ้ำคนที่หัวเราะเสียงดังแสดงความเป็นปฏิปักษ์เดินเข้ามาข้างหน้าทีละก้าว เขาสวมชุดเกราะสีแดงร่างเขาสูงโปร่งและองอาจสง่างามอย่างยิ่ง รัศมีพลังที่เขาปลดปล่อยออกมา เป็นความกดดันที่รุนแรงเขามีใบหน้าหล่อเหลาที่จริงจังแต่กลับไม่ทำให้ผู้คนรู้สึกอยากสนิทสนมแม้แต่น้อย เมื่อเขาเดินเข้ามา โซ่คำสั่งแห่งเทพเจ้าก็ส่องประกายรอบตัวเขาพวกมันคล้ายกับขนของหงส์เพลิงที่ปกคลุมร่างกายของเขาอยู่ นี่คือผู้เชี่ยวชาญรุ่นเยาว์ที่ทรงพลังสุดอย่างไม่ต้องสงสัย ทุกการก้าวเดินเขาความว่างเปล่าจะผ้ามัวแม้ท้องฟ้าจะเกิดการสั่นสะเทือนเล็กน้อย เขาเป็นเหมือนหงส์เพลิงที่แท้จริงอาบไปด้วยความงดงามไม่รู้จบแต่ไอสังหารที่เขาปลดปล่อยออกมานั้นทำให้ผู้คนมากมายสั่นสะท้านหวั่นไหว เขาคือชีเมืองหง ซึ่งเป็นผู้รับมรดกโดยตรงของตระกูลจักรพรรดิผู้สืบเชื้อสาย ของจักรพรรดิแดงในบุคคลรุ่นเดียวกัน นั้นมีผู้ใดที่แข็งแกร่งกว่าเขาความไม่พอใจเขาที่มีต่อซือหาวได้ฝังลึกอยู่ในกระดูกของเขาเพราะก่อนหน้านี้ทั้งสองคนต่อสู้กันเพื่อแย่งชิง คาสารพัดเต่าทำให้โรค การต่อสู้สุนะครับทำให้โรคเนี่ยการต่อสู้สะเทือน ในท้ายสุดชีเมืองหงพ่ายแพ้ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นความพ่ายแพ้อย่างน่าสังเวชอีกด้วย วันนั้น พวงตัดขาข้างหนึ่งเขา ต่อหน้าทุกคนแล้วย่างมันเป็นอาหารก่อนจะดื่มกินโดยไม่หวาดกลัวตระกูลจักรพรรดิแม้แต่น้อยเขาเป็นใครหรือเขาเป็นลูกหลานจักรพรรดิแดงซึ่งเป็นหนึ่งในสามจักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญที่แข็งแกร่งมากที่สุดตระกูลของเขาเป็นที่รู้กันว่าไม่มีใครเทียบได้ทั่วทั้งสวรรค์เบื้องบนและปฐพีเบื้องล่าง แต่เมื่อเกิดการต่อสู้กันเขากลับพ่ายแพ้อย่างน่าสังเวช ครั้งที่แล้วเขาเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดแต่เนื่องจากเขาเป็นผู้สืบเชื้อสายจักรพรรดิจึงสามารถใช้ทรัพยากร มากมายและฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว ยิ่งไปกว่านั้นภายใต้ความช่วยเหลือของบรรพบุรุษโบราณ ของตระกูลเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่น่าอัศจรรย์ คราวนี้เขาข้ามาได้ความมั่นใจหวังจะล้างความอัปยศในอดีตให้ได้ พวกข้าเฝ้ารอทุกลมหายใจจะได้พบกับเจ้าอีกครั้ง วันนี้ข้ามีโอกาสแล้วต้องขอบคุณสวรรค์จริงๆภายในดวงตาชีเมืองคงแสงหลากสีที่เป็นมงคลถูกปลดปล่อยออกมา ผมยาวของเขากระจัดกระจายทุกเส้นเป็นประกายถูกหล่อเลี้ยง ด้วยพลังเซียนประกอบใบหน้าหล่อเหลาจึงทำให้เขามีลักษณะคล้ายคลึงกับเทพสงครามผู้ยิ่งใหญ่ ฮ่าฮ่าเจ้าเสนอตัวมาเป็นของกินให้ข้าหรือ นี่คือคำตอบของซื่อเหา มันตรงไปตรงมาแสดงเห็นว่าเขาไม่เคยมองชีเหมืองหงอยู่ในสายตา ไม่ว่าใครก็เหมือนกันหมดซื่อหาวสาบานตัวเองในใจแล้วว่าจะต้องสังหารทายาทรุ่นหลังตระกูลจักรพรรดิที่อยู่ที่นี่ให้หมดสิ้น โดยจะไม่ปล่อยให้พวกเขากลับสู่อาณาจักรของตัวเองได้แม้แต่คนเดียว ชีเหมิงหงหัวเราะอย่างเย็นชาชุดเกราะเขาเคลื่อนไหวคล้ายกับถูกสร้างมาจากเกล็ดมังกรสีแดง มันมีอำนาจคุกคามข่มขู่ทำให้ผู้คนสะท้านหวั่นไหว เจ้าอยากพูดอะไรก็พูดไปเถิดวันนี้ข้าตั้งใจว่าจะต้องล้างความอัปยศในอดีตและจะร้องกระดูกของเจ้าบดขยี้เนื้อหนังเจ้าส่วนวิญญาณเจ้าข้าจะมาทรมานอย่างไม่รู้จบ คำพูดชีเมืองหงเย็นชามาก ในฐานะคนตระกูลจักรพรรดิเขาเคยได้รับความอัปยศอดสูเช่นนี้ด้วยหรือเขาเฝ้ารอเวลาจะได้แก้แค้นคุณคิดถึงวิธีการอย่างที่เขาจะใช้ทรมานฝ่ายตรงข้าม หลังจากที่ข้าจัดการเจ้าข้าจะบุกไปยังเมืองจักรพรรดิพร้อมกับบทขยี้ทุกคนตระกูลสื่อ เจ้ารอดูได้เลย ดวงตาชีเมืองหงลึกล้ำด้วยเสียงเต็งร่างกายซื่อหาวปะทุขึ้นด้วยพลังอันมหาศาล กลิ่นอายสังหารที่ทรงพลังแผ่ออกมาจากจุดที่เขายืนอยู่ นอกจากนี้ร่างกายทั้งหมดของเขากลายเป็นเหมือนเตาเผาที่ปะทุขึ้น พร้อมกับท้องฟ้าที่ เปล่งประกายเจิดจ้า เขาโกรธมากไม่มีใครกล้าคุกคามเขาเช่นนี้มาก่อนหมู่บ้านหินผาเป็นสถานที่ที่คนที่เขารัก อาศัยอยู่จำนวนมากผู้ใดกล้าคุกคามมันต้องตาย แน่นอนว่าไม่ใช่เพียงตระกูลเจ้าเท่านั้นแม้แต่รวมไปถึงคนพวกนั้นอีกด้วย ที่เมืองหงมองไปที่เด็กๆกลุ่มใหญ่จากเมืองจักรพรรดิดั้งเดิมบนกำแพงเมืองจักรพรรดิข้ารับประกันได้ว่าความหวังเจ้าจะต้องสูญสลายในวันนี้ นี่ไม่ใช่บ้านเจ้า ไม่มีใครช่วยให้เจ้าหลบหนีได้อีกแล้วข้าจะสังหารเจ้าและนำมาเป็นอาหารเลี้ยงให้กับเด็กๆพวกนั้น ซือหาวกล่าว ข้าข้า หลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็คำรามออกมาในเวลาเดียวกัน ก่อนที่พวกเขาจะปะทุพลังขึ้นราวกับว่าพวกเขาเป็นดวงอาทิตย์ที่สว่างไสวสองดวง ทั้งคู่ปลดปล่อยการโจมตีทรงพลังเข้าใส่กันโดยไม่ยอม ลังไว้ เพียงแค่เริ่มต้นการลงมือพวกเขาก็ปลดปล่อยยานวิเศษ ที่ทรงพลังที่สุดหมายสังหารฝ่ายตรงข้ามให้ตายภายในไม่กี่ลมหายใจ ในช่วงเวลานี้ทั้งคู่ปะทุขึ้นด้วยแสงที่ไม่มีที่สิ้นสุด แม้ว่า จะอยู่ใน ห่างไกลจากกันมาก ก็ตามกำปั้นและฝ่ามือ ก็ยังปะทะกันอย่าง รุนแรงพลังพลังที่น่าทึ่งทำให้คลื่นทรายสีทอง ปลิวว่อนขึ้นสู่ท้องฟ้าดวงอาทิตย์อันเจิดจรัสทั้งสองยังคงปะทะกันอย่างต่อเนื่อง นี่เป็นการต่อสู้ที่น่ากลัวเหนือจินตนาการทรายหินปกคลุมทั่วทั้งสนามรบหลายแสนลี้แสงปะทะ ของพวกเขาสั่นสะเทือนทั้งโลกทั้งใบ บนท้องฟ้าทุกอย่างแตกเป็นเสียงรอยแตกสีดำขนาดใหญ่สอดประสานกันขยายออกไปโดยไม่มีที่สิ้นสุดภายใต้การเผชิญหน้าของยานวิเศษที่ทรงพลัง ที่สุดของทั้งสองทุกอย่างถูกทำลายจนป่นปี้ นี่คือผู้เชี่ยวชาญตระกูลจักรพรรดิหรือบนกำแพงเมืองจักรพรรดิทุกคนต่างสั่นสะท้าน แม้แต่ผู้ยิ่งใหญ่อาณาจักรปลดปล่อยตนเองขั้นสูงสุดยังรู้สึกหวาดกลัว ซือหาวเท่านั้นที่กล้าเรียกตระกูลจักรพรรดิว่าเป็นอาหารสิ่งมีชีวิตประเภทนี้น่ากลัวเกินไปจริงๆหมัดและฝ่ามือปะทะกันอย่างต่อเนื่องราวกับมีมือขนาดใหญ่เขย่าโลกทั้งใบให้สั่นสะเทือนความว่างเปล่าระเบิดเป็นชิ้นๆสองร่างเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วพวกเขาต่อสู้กันด้วยความดุร้าย อย่างถึงที่สุดซือหาวรู้สึกตกใจเล็กน้อย ผู้ต่อสู้เขาแข็งแกร่งขึ้นราวกับเป็นคนละคน น่าเหลือเชื่อเกินไปที่เขาสามารถพัฒนาตัวเองได้รวดเร็วถึงขนาดนี้ เห็นได้ชัดว่ามีบางสิ่งที่เกิดขึ้นกับบุคคล ผู้ต่อสู้ของเขาคนนี้ ในความเป็นจริง ก็เป็นอย่างที่ซือหาวสงสัยที่เมืองหงได้รับการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกับการเกิดใหม่ ครั้งสุดท้ายของเขา จากไปด้วย ความพ่ายแพ้เมื่อเขากลับไปที่ตระกูลจักรพรรดิเขาถูกส่ง ไปยังบ่อโลหิตซึ่งเป็นดินแดนลับของตระกูลเขาถูกขัดเกลาโดยจักรพรรดิแดงบรรพบุรุษสูงสุดเขานั่นเอง ที่เมืองหงในปัจจุบันมีพลังที่น่ากลัว ไม่มีจุดอ่อนอีกต่อไป เป็นเพราะสระโลหิตนั้นเป็นสถานที่ที่จักรพรรดิแดงสร้างไว้สำหรับลูกหลานของเขาโดยเฉพาะ ภายในนั้นมีโลหิตแก่นแท้ของตัวเอง ไอสังหารทั้งหมดของมันถูกกันออกมา แล้วเหลือเพียงพลังแก่นแท้เท่านั้นที่ใช้ในการบำรุงร่างกายให้กับทายาทเขา ห่วงถึงเวลาตายเจ้าแล้วชีเมืองหงตะโกน หลังจากการปะทะกันสั้นๆความมั่นใจเขาก็ถูกจุดขึ้นสูงสุดเขามั่นใจว่าครั้งนี้เขาจะสามารถสังหารห่วงได้อย่างแน่นอน ตอนนี้สภาพชีเมืองหงแปลกประหลาดมากลักษณะภายนอกเขาเปลี่ยนไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง และสมีพลังเขาน่ากลัวเกินไปแม้แต่ใบหน้าผู้สูงสุดของเมืองจักรพรรดิยังบิดเบี้ยวอย่างรุนแรงนั่นคืออะไรใครบางคนอดไม่ได้จะกรีดร้องออกมาชีเมืองหงกำลังเปลี่ยนกาย เปลี่ยนแปลงร่างกายมนุษย์ของเขาให้กลายเป็นเตาเผาสีแดงที่เต็มไปด้วยโลหิต ทำไมถึงมีการเปลี่ยนแปลงประเภทนี้การเปลี่ยนแปลงรูปแบบภายนอกเขานั้นน่าประหลาดใจมากเกินไปและบทขยี้ลงมาจากท้องฟ้าอย่างรุนแรงเอาหลอมราชาแดงบางคนตระหนักถึงเรื่องนี้เป็นอย่างดีเมื่อกล่าวถึงสายเลือดนี้ไม่มีอะไรน่าตกใจไปกว่าความสำเร็จในการต่อสู้ของจักรพรรดิแดงก่อนหน้านี้เขาเคยสังหารราชามาตาด้วยอาวุธสังหารชิ้นนี้มันใช้ร่างกายของราชามาตาเพื่อบำรุงตนเอง นี่คือตำนานที่แพร่กระจายไปทั่วโลกและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ด้วยนอกจากนี้ยังมีวิชาลับแปลกประหลาดประเภทหนึ่งที่สืบทอดกันมาตอนนี้ชีเมืองหงกำลังใช้ตัวเองในการเปลี่ยนให้กลายเป็นเตานี่เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดอย่างยิ่ง เมื่อซือหาวกระแทกผนังเตาก็ส่งเสียงโลหะชัดเจนดังออกมามันน่าตกใจอย่างแท้จริงนั่นเป็นเนื้อหรือเตาหลอมกันแน่ เปลี่ยนกายเนื้อให้เป็นเตาปรับแต่งวิญญาณของศพใครบางคนอดไม่ได้จะร้องออกมาแม้แต่ผู้บ่มเพาะที่มาจิกด้านหนึ่งยังตกใจมากพวกเขานึกถึงตำนานที่มีบางคนจากตระกูลนี้ที่ฝึกวิชาลับแบบนี้ โอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าขอบครับ